สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับเช่นเคยกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ สิบแปด นะครับกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็แนวทางของเรานะครับวันที่ สิบเจ็ด เนาะ เช้าผมให้สี่กับเก้านะครับผลที่ออก ห้าเจ็ดเก้า นะครับ ห้าเจ็ดเก้า กับ ห้าสอง เนาะ ก็เน้น เก้าแปด เก้าหก นะครับเข้ามา เจ็ดเก้า เนาะ กระโดดข้ามไปได้ไงเนาะไทยรุ่นที่เก้านะครับเข้าไปที่เจ็ดเก้านะครับส่วน ห้าสองนี่ก็ดูพี่ๆให้ สี่สอง เก้าสอง มา ห้าสอง เนาะ บ่ายนี้ให้หกกับหนึ่งนะครับผลที่ออก ศูนย์สามแปด กับ แปดเก้า อันนี้หลุดไปนะครับ อยากจะบอกว่าหลักสามนี่เน้นเหมือนกันเนาะเน้น หนึ่งสามหกสาม เข้ามา สามแปด นะครับ ส่วน แปดเก้า เน้นรอบเช้าเนาะมาออกบ่ายนะครับผม ส่วนแนวทางในวันที่ สิบแปด นะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับชื่นชอบนะครับแนวทางในรอบไหน ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ หุ้นนะครับเช้าผมให้ไปที่เลขแปด ผมให้ไปที่เลขแปดแล้วก็เลขสี่นะครับพี่ๆสายรูดนะครับให้ไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่ห้า สี่เก้า แปดสอง แปดห้า แปดเก้านะครับสามตัว แปดสี่สองนะครับผม สี่สอง สี่เก้า กับแปดสองนะครับ ส่วนใน รอบบ่ายนะครับผม รอบบ่ายให้ไปที่เลข สี่กับเลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขสองนะครับ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สี่สาม สี่เจ็ด สี่เก้านะครับสามตัวนะครับให้ไปที่สี่สองเจ็ด นะครับผมแนวทางในนะครับรอบ เช้ารอบบ่ายเนาะก็ตามนี้เลยนะครับพี่ๆชื่นชอบนะครับในรอบไหนวันนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ